สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 24 เมษายน 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจกับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับคนภายนอกอย่างทางริโอเฟอร์ดินานด์อดีตปะการังระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงทีมของเรากันก่อนเลย เมื่อเขาได้ออกมาเลือกทางอลิสัน เบเกอร์นายด่านมือหนึ่งทีมชาติบราซิลของเราไปติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของทาง EA Sport หลังจากทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการป้องกันประตูให้กับลิเวอร์พูล ในการแข่งขันฤดูกาลนี้อลิสันเก็บคลีนชีตไปแล้วมากถึง 18 ครั้งจากการลงสนาม 30 นัด เรียกได้ว่าเกินครึ่งหนึ่งกันเลยทีเดียว และเสียประตูรวมไปเพียงแค่ 20 ลูกเท่านั้น อย่างไรก็ตามเฟอร์ดินานด์ก็ชี้ว่าไม่เพียงแต่ความสามารถในการป้องกันประตูของเขาเท่านั้น แต่การมีส่วนร่วมกับการตั้งเกมรุกขึ้นไป ซึ่งเป็นอีกจุดเด่นอย่างยิ่งของอาริซอน คือสิ่งที่ทำให้เขามีความแตกต่างจากผู้รักษาประตูคนอื่นๆ เราจะได้เห็นในหลายๆ ครั้งเลยว่าการตั้งเกมจากแดนหลังของอาริซอนเป็นจุดเริ่มต้นในการทำเกมรุกของลิเวอร์พูลและหลายครั้งอีกเช่นกันที่มันนำมาซึ่งประตูให้กับทีมได้ นั่นคือสิ่งที่เราได้เห็นกันไปจากเกมกับนอริชซิตี้เมื่อต้นฤดูกาลนี้ที่เขาทำแอสซิสต์ได้ด้วยซ้ำจนทำให้ทางเฟอร์ดินานด์ไม่ลังเลที่จะเลือกมือกาววัย 29 ปีมาติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของเขา สำหรับในปีนี้ผมขอเลือกเป็นทางอลิสัน เบเกอร์นะเฟอร์ดินานด์กล่าว เขาเป็นคนที่สุดยอดมากเลยเขามักจะเป็นคนที่ก้าวขึ้นมาในช่วงเวลาที่สำคัญได้อยู่เสมอเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำคือสิ่งที่ผู้รักษาประตูสมัยใหม่ควรจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าได้ดีและหลายต่อหลายครั้งเขาก็มักจะโชว์มันออกมาเป็นลูกเซฟสำคัญให้เราได้เห็นกันด้วย ทั้งนี้นอกจากในรายของทางอาริซอนแล้วเฟอร์ดินานด์ก็ยังได้เลือกนักเตะของทีมเราอีกถึง3คนไปติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของเขาได้แก่ทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แบ็คขวาเวอร์กิล ฟานไดค์ปะกรังตัวกลางและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในแนวรุก เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 2 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูมุมมองของทางเยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรา ถึงทัศนะของเขาที่มีต่อทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากันบ้าง เมื่อนักข่าวพยายามถามชี้นำไปก่อนเลยว่า เขารู้สึกท้อแท้หรือผิดหวังบ้างไหม ที่ต้องมาแข่งขันกับหนึ่งในทีมที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอังกฤษอย่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในยุคนี้ อย่างไรก็ตามคล็อปป์กลับคิดว่านั่นเป็นเรื่องในแง่บวกของชีวิตมากกว่า เมื่อเขาไม่เคยผิดหวังเลย หากต้องเป็นฝ่ายปราชัยและเป็นอันดับที่2แต่เขากลับมองผู้ชนะด้วยความชื่นชม ผมรู้ว่าคุณจะหมายถึงอะไร แต่ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วนั่นแหละ ว่าหากมันไม่มีแมนเชสเตอร์ซิตี้บางทีเราอาจจะได้แชมป์มากกว่านี้อย่างน้อยสักหนึ่งรายการนะ นั่นคือสิ่งที่มันเป็นไป คล็อปป์กล่าว หากเป๊ป กวาร์ดิโอล่าไม่ได้เป็นผู้จัดการทีมอย่างที่เขาเป็น บางทีผมก็อาจจะได้แชมป์กับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มากกว่านี้สักหนึ่งหรือสองครั้งในเกมรอบชิงชนะเลิศของศึก DFB โพคาว แต่มันไม่เลย มันไม่ใช่ความผิดหวัง ผมให้ความเคารพมาตลอดชีวิตของผมกับคนที่เก่งกว่าผม และนั่นก็เป็นเรื่องที่ง่ายมาก เพราะในชีวิตของผมแล้ว ผมเจอคนที่เก่งกว่าผมมาแล้วมากมาย สมัยตอนที่ผมยังเรียนหนังสืออยู่ในโรงเรียน ผมเองไม่เคยเกลียดคนที่เก่งที่สุดในชั้นเรียนเลยนะ เพราะผมคิดว่าในชีวิตของคุณนั้นมันจะสมเหตุสมผลได้ หากคุณรู้จักที่จะเรียนรู้ว่าอะไรคือจุดแข็ง และอะไรคือจุดอ่อนของตัวเองมากกว่า อันดับที่2สำหรับผมแล้ว ผมไม่เคยมองย้อนกลับไปและคิดว่า โอ้ เราได้แค่ที่2ผมไม่ใช่คนแบบนั้น ดังนั้นผมจึงมีความสุขกับเส้นทางนี้ของตัวเอง และหากคุณคิดว่าสามารถทำได้แบบนั้น คุณก็จะมีวันดีๆในชีวิตมากกว่าวันร้ายๆนะ ไหนๆก็ฟังบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้น คล็อปป์กันไปแล้ว ข่าวที่ 3 ของวันนี้ ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูทัศนะของเขาต่อเนื่องกันไปเลย แต่เป็นมุมมองถึงเรื่องการลุ้น4แชมป์กันบ้าง ทั้งนี้ทีมของเราได้แชมป์แรกในฤดูกาลนี้ไปแล้วกับถ้วยคาราบาวคัพขณะที่ในศึก FA คัพก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปเจอกับทางเชลซี ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็อยู่ในรอบตัดเชือก และในพรีเมียร์ลีกเองก็ลุ้นกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่อย่างสูสี แม้กระนั้นคล็อปป์ก็ยืนยันว่าเขายังไม่มองไปไกลถึงการลุ้น4แชมป์เป็นทีมแรกในเกาะอังกฤษ แต่จะขออยู่กับปัจจุบันและโฟกัสกับผลการแข่งขันในแต่ละเกมมากกว่า เราไม่ได้เล่นเพื่อ4แชมป์เพราะหากมันเป็นเช่นนั้น มันก็หมายความว่าเราคิดถึง4แชมป์แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้น คล็อปป์กล่าว เราก็แค่ไม่ได้คิดถึงมัน มันไม่ใช่ว่าเรามองไปไกลถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วในตอนนี้ ทั้งหมดที่เราคิดถึงก็มีแต่เอเวอร์ตัน จากนั้นเราก็มีเวลาพักเพียงนิดหน่อย ก่อนจะไปคิดถึงทางบียาเรอัล เราจะไม่มองไปถึงก้าวที่2หากเรายังไม่ได้ก้าวแรก ที่เราต้องทำแบบนั้นเพราะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นผมไม่คิดว่าเราจะทำแต้มหล่นได้อีกแล้วนะเราทำให้ตัวเองอยู่ภายใต้ความกดดันและเราก็ต้องจัดการกับมันนั่นคือสิ่งที่ลูกทีมของผมจะทำผมไม่จำเป็นต้องใช้ฤดูกาลที่แล้วมาเป็นเครื่องพิสูจน์สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือผมเชื่อมั่นในทีมทีมนี้เกินกว่าที่ผมจะสามารถบรรยายเป็นคำพูดได้แต่มันไม่เคยง่ายเลยและนั่นคือสิ่งเดียวที่เราจะต้องจำเอาไว้ มันไม่ใช่งานง่ายเลยในปีนี้แต่สิ่งเดียวที่ผมรู้ว่าเราต้องทำก็คือการก้าวไปทีละก้าวและดูกันไปทีละเกมนี่คือสิ่งที่เราทำแล้วมันออกมา work ในอดีตที่ผ่านมาและเราก็จะทำมันต่อไปมันก็แค่นั้นแหละ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูความคิดเห็นถึงเรื่องการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกระหว่างทีมของเรากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้จากมุมมองของฝั่งตรงกันข้ามกันบ้าง เมื่อทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเพิ่งจะโชว์ฟอร์มหรูไล่ถล่มเอาชนะทางวัตฟอร์ดแบบขาดลอยถึง5-1เมื่อคืนที่ผ่านมาจนทำแต้มหนีห่างทีมของเราออกไปเป็น4คะแนนแต่ลงเล่นมากกว่า1นัด นั่นทำให้นักข่าวพยายามถามนำกับทางกาเบรียล เชซุสดาวยิงชาวบราซิเลียนของพวกเขาเลยว่ามองว่าตำแหน่งแชมป์อยู่ในมือของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วหรือไม่อย่างไรกัน แน่นอนที่สุดว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะเชซุสกล่าว เราเป็นแชมเปี้ยนของเมื่อปีที่แล้วแต่ไม่ใช่ในปีนี้เรายังเหลือการแข่งขันอีก5นัดซึ่งทุกนัดต่างก็เป็นเหมือนเกมนัดชิงชนะเลิศ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการทำหน้าที่ตามหน้าที่ของเราไม่ใช่การมองดูผลการแข่งขันของลิเวอร์พูลเรารู้ว่าพวกเขาเองก็มีนักเตะที่น่าทึ่งอยู่มากมายเต็มทีมไปหมดและพวกเขาก็สามารถคว้าชัยชนะในทุกเกมได้ สถานการณ์ในเวลานี้เรายังเป็นทีมนำอยู่ซึ่งนั่นคือข้อเท็จจริงแต่แน่นอนว่างานของเรามันยังไม่จบและมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะสิ่งที่เราต้องทำก็คือการโฟกัสกับผลการแข่งขันของตัวเอง ในตอนนี้มันเข้าสู่ช่วงสำคัญที่สุดของฤดูกาลแล้วนั่นก็คือการแข่งขันในช่วงโค้งสุดท้ายและเกมเหล่านี้จะเป็นตัวตัดสินในท้ายที่สุดว่าทีมใดจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนี้ ต้องไม่ลืมว่าเราเสียฟุตบอลถ้วยไปแล้วรายการหนึ่งกับการแพ้ลิเวอร์พูลในเกมรอบตัดเชือก FA ครับดังนั้นจากนี้ไปเราจะต้องลงเล่นทุกเกมที่เหลือให้เสมือนว่าเป็นเกมนัดชิงชนะเลิศ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบตัดเชือกระหว่างทีมของเรากับทางบียาร์เรอัลกันบ้าง มาลิเวอร์พูลจะเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของพวกเขาในคืนวันพุธนี้ก่อนจะกลับไปลงเล่นเกมนัดที่ 2 ที่บ้านของพวกเขาในวันอังคารที่ 5 พฤษภาคมต่อไป อย่างไรก็ตามหลังจากได้เห็นแฟนบอลของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตหลุดเข้ามาเชียร์ทีมที่สนามคัมป์นูมากถึง 30,000 คนในเกมยูโรปาลีกรอบก่อนรองชนะเลิศจนทีมพลิกล็อกคว้าชัยชนะเหนือทางบาร์เซโลนามาได้นั่นก็ทำให้ทางเฟร์นานโด โรอิกประธานสโมสรของเบียร์เรอัลยืนยันว่าเขาจะไม่ปล่อยให้เหตุการณ์แบบเดียวกันนั้นเกิดขึ้นกับพวกเขาและจะมีเดอะคอปเพียงแค่ 10% ของความจุสนามเท่านั้นที่สามารถตามไปเชียร์ทีมรักถึงประเทศสเปนเพื่อทำให้ที่นี่กลายมาเป็นนรกของทีมเยือนอย่างแท้จริง เราจะใช้มาตรการพิเศษสำหรับเกมนัดที่ 2 นะมันจะเป็นเกมที่มีความเสี่ยงสูงมากและตั๋วเข้าชมเกมก็จะมีความต้องการสูงอย่างยิ่งยวดสำหรับเกมการแข่งขันในบ้านของเราโรอิกกล่าว ทว่านอกจากโซนที่เราได้จัดเอาไว้ให้สำหรับแฟนบอลของทีมเยือนแล้วซึ่งจะเป็นแฟนบอลของลิเวอร์พูลทั้งหมดแต่ที่นั่งในส่วนอื่นๆทั้งหมดของสนามจะไม่มีการขายตั๋วเข้าชมให้กับแฟนบอลของอังกฤษแม้แต่คนเดียว สิ่งที่เกิดขึ้นกับบาร์เซโลนาในยูโรปาลีกจะไม่เกิดขึ้นซ้ำรอยกับเราเราต้องการให้มันกลายมาเป็นปาร์ตี้ใหญ่สำหรับแฟนบอลของบียาร์เรอัลอย่างแท้จริงสำหรับเกมในนัดนี้ เราต้องการจะให้สนามเอสตาดิโอเดลาเซรามิกาเต็มไปด้วยสีเหลืองอาราม ตั๋วเข้าชมเกมที่ได้ถูกจำหน่ายออกไปแล้วจะไม่สามารถถูกนำไปขายต่อได้มันจะมีการควบคุมในส่วนนั้นใครก็ตามที่ไม่ยอมแสดงตัวจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าชมเกม แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ